สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซีนอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่โควิดเป็นเหตุนะทำให้เราสั่งของเยอะแยะมากมาย จึงเกิดเป็นคลิป unbox รอบนี้ขึ้นนะคะ ก็ช่วงนี้ซีนกำลังแต่งบ้าน มีทั้งของแต่งบ้านแล้วก็ของใช้ส่วนตัวนิดๆหน่อยๆ เนื่องจากว่าไม่สามารถออกไปไหนได้เลย แล้วก็เลยเลือกคัดสรรสิ่งที่ชื่นชอบตอนนี้มา unbox กันนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างจ้า อย่างแรกเลยชิ้นแรกอันนี้จะเป็นเทียนหอมนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นของแบรนด์ Just Mali เนาะ กลิ่นนี้ที่ซีนเลือกก็คือจะเป็นกลิ่น Mountain Whisper คือแบบมันจะเป็นกลิ่น feeling แบบเหมือนร้านกาแฟ หอมหอมหวานหวานนัวๆ คือหอมมาก เอาไว้จุดช่วงก่อนนอนฟินเวอร์ คือเนี่ยเป็นหนึ่งในของแต่งบ้านแล้วก็คือแพ็กเกจสวยงามด้วยนะ ก็อันนี้เดี๋ยวซินทิ้ง IG ไว้ตรง description box หมดเลยนะคะ คือตัวเนี้ยบอกเลยว่าคุ้มมากละแก้ว คือไซส์นี้เป็นไซส์แบบ สามร้อยมิลลิลิตร มั้ง ไซส์นี้คือใหญ่มาก แต่ตอนนี้เขาน่าจะมีแบบหลายไซส์ ลองไปดูได้ใน IG นี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นของแต่งบ้านเนาะ แบบ decorate เอา กล่องนี้นะคะ กล่องที่สอง อันนี้คือซินยังไม่ได้แบบเอาออกจากกล่องเลย คือกลัวมันกระจัดกระจาย เดี๋ยวจะหาไม่เจอว่าได้อะไรมาบ้างนะ อันนี้จากร้าน Yupyminggg หรือเปล่า อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงนี้อินกับเครื่องเขียนมากเลยอะคือเป็นอะไรที่น่ารักมาก คือตกแต่งได้ด้วย ไว้ในหนังสือหรือว่าแปะผนังพวกโปสการ์ดอะไรเงี้ยแปะผนังได้ด้วย สติกเกอร์คือของเขาน่ารักมากประมาณนี้ ก็จะมีสติกเกอร์มาด้วยนะคะ คืออันนี้เอาไว้แบบแปะในหนังสือตกแต่งคือน่ารักมากเลยนะ แล้วก็จะมีพวงกุญแจ อันนี้พวกแบบสกอตเทปนะคะ เอาไว้แบบแปะ Post-it อีกทีก็ได้นะ ตกแต่งได้ ใครที่มาจากวิดีโอซีนหรือมาจากซีนนะ ไปแจ้งได้เลย จะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ อย่างต่อไปจะเป็นอันนี้เลย อันนี้ก็คือของ Lapis นะคะ ตัวนี้เป็นสร้อยข้อมือ คือน่ารักมาก สร้อยข้อมือที่สามารถสั่งตัดตามไซส์ข้อมือของทุกคนได้ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นหินนึกออกไหมสีพาสเทลน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยเนาะ เป็นหินที่เสริมดวงอะ การงานการเงินสุขภาพความรักนะ คืออันเนี้ยเสริมดวงนะจ๊ะ สายมูคือห้ามพลาด แล้วก็คือเนี่ยพอใส่เป็นเป็นเครื่องประดับอีกชิ้นหนึ่งได้เลย แล้วก็แบบน่ารักพาสเทลมุ้งมิ้งปุ๊กปิ๊ก ตอนนี้แบบสีนี้กำลังอินนะ ลองไปดูได้ เขาจะมีหินหลากหลายไซส์หลากหลายสี ลองไปดูนะคะที่ร้านนี้เลยนะ เรามาถึงร้านที่สิ่งที่สี่อย่างที่สี่แล้วไหม มีทั้งเครื่องเขียนของแต่งบ้านไม่พ้นชุดว่ายน้ำจ้ะ บอกเลยว่าสระเปิดเมื่อไหร่เจอกัน swifty dot th นะคะ อันนี้จะเป็นชุดว่ายน้ำแบบน่ารักเนาะ two piece one piece เขามีหมดนะ ซึ่งอันนี้เราเลือกมาสองแบบก็คืออันนี้จะเป็น two piece ก็คือนี่แหละ covid ซา ทะเลต้องต้องร้อนเป็นไฟต้องลุกเป็นไฟ ก็เนี่ยน่ารักมาก เอามาถ่ายรูปใส่ในสระว่ายน้ำไปก่อนนะช่วงนี้ ของซีนสั่งมาสองแบบก็จะมีแบบที่เป็น two piece เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ one piece สีน่ารักไหมสีแบบสายใหม่มากบอกแล้วนะ ช่วงนี้อินกับอะไรที่แบบเป็นสีพาสเทลนะ ก็คือน่ารักมากแม่ ผ้าดีเวอร์อันนี้ก็ใครกำลังมองหาชุดว่ายน้ำแล้วก็ราคาจับต้องได้ด้วยไปลองดูที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ ต่อกันที่กระเป๋ากันบ้างอะมาถึงกันที่ร้านนี้เลยค่ะ กระเป๋าใบนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยจากร้านบาเลดี้สองสี่เก้านะคะใบนี้มันจะเป็นทรงขนมจีบที่เป็นสองสี two-tone คือบอกเลยว่าสีแบบเนี้ย match ได้กับทุกลุคทุกชุดทุกแบบ แล้วไม่ได้มาแค่ใบเดียวเขามีสายให้ด้วยนะ อันนี้จะเป็นสายตัดด้วยสีน้ำตาลพาสเทลนะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งใบเป็นใบเล็กไว้ข้างใน ก็เอาไว้ใส่อันนี้แบบมันชิวๆออกจากบ้านใส่แค่กระเป๋าตังค์โทรศัพท์กุญแจรถกุญแจบ้านพอ อันนี้ใบเดียวก็คือจบ หรือจะสะพายเก๋ๆด้วยใบนี้ ก็บอกเลยราคาจับต้องได้ราคาดีงามมากอ่ะลองไปดูกันได้ใน ไอ จี ชบาเลยนะคะ ต่อกันที่อย่างต่อไปขอวนกลับมาที่ของใช้ในบ้านกันต่อนะ คือร้านนี้เลยค่ะ คือบอกเลยว่าตอนนี้ช็อปของในบ้านหนักมากๆทุกอย่างในบ้านช็อปหมดเลย แล้วอันนี้ก็คือเป็นสบู่ คือตอนนี้พยายามทำบ้านให้เป็นเหมือนคาเฟ่เกาหลี แล้วอันนี้ตอบโจทย์มาก ปกติสบู่ก็จะเป็นสบู่ไม่สบู่เหลวก็สบู่ก้อนสี่เหลี่ยมแท่งปกติใช่ไหม แต่ร้านนี้คือน่ารักมากทุกคนดูนะ จากร้านอะ Peach of Time นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสบู่ลายน่ารักแบบนี้เลย เป็นลายก้อนเมฆ มีการ์ดมาให้คือ packaging ดีงามมาก เป็นสบู่ที่บำรุงผิวด้วยนะ วางไว้ในห้องน้ำเนาะ คือน่ารักมาก แล้วหรือจะวางแต่งบ้านก็ได้ แล้วแพ็กเกจเขาคือน่ารัก ใครกำลังหาของขวัญให้เพื่อน หรือว่าจะส่งไปเซอร์ไพรส์แฟน ตัวนี้คือตอบโจทย์ หรือใครกำลังหาของแต่งบ้านแบบซินคือสบู่เนี่ยใช้งานได้ด้วย กลิ่นหอมด้วย แล้วก็น่ารักมากด้วย ลองไปดูกันนะคะ มาถึงชิ้นต่อไป นอกจากว่าบอกแล้วกำลังอินกับเครื่องเขียน เราไม่ได้จบกันที่ร้านเดียวนะคะ มากันต่อที่ร้านพูลินโตะค่ะ ร้านนี้เลย ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าตัวเนี้ยอันนี้สิจะมีเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือน planner รายเดือนเหมือนปฏิทินนะ ซึ่งมีหลากหลายสีหลากหลายลายให้เลือกก็ลองไปดูกันนะคะ อันนี้จัดใหญ่จัดเต็มเลยนะ ช่วงนี้ขี้ลืมไง ต้องมี planner แปะไว้ที่โต๊ะข้างเตียงนิดนึง ชั้นใส่ของน่ารักน่ารักเอาไว้ decorate ในบ้านสวยๆ แล้วก็จะมีสติกเกอร์อ่ะเครื่องคิดเลขไว้คิดงานตกแต่งห้องได้ด้วยจ้ะ สติกเกอร์ต่างๆ พร้อมกับสกอตเทปนะ คืออันนี้ใช้งานได้จริงแล้วน้องคือน่ารักมากปูรินโตะลองไปดูนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะบอกเลยว่าช่วงนี้ save งบนิดนึงนะ ก็จะมาต่อที่ร้านสุดท้ายแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นร้านกระเป๋าต่อนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นใบแบบเล็กๆ น่ารักแล้วก็ราคาหลักร้อย หลักร้อยบอกเลย covid นี่ save ได้ save แล้วก็คือเป็นกระเป๋าหนังแม่ซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นแบบ box bag คือตัวเนี้ยไว้ใส่แบบสะพายข้างประมาณนี้ ใส่โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง แล้วก็กุญแจแล้วก็ตังพอเนาะจบเนาะใบเดียวออกไปเดินตลาดได้เลยจ้ะกับอีกหนึ่งใบอันนี้ตัดกันเลย อันนี้จะเป็นงานเออเหมือนกระเป๋าหนังแม่สีออกน้ำตาล ซึ่งใบนี้จะหนาขึ้นหน่อยก็จะเป็นป๊อกแป๊กแบบนี้แม่เหล็กนะคะ มีสายมาให้ในตัวเนาะตัวนี้ก็น่ารักเนาะกำมะหยี่ข้างในเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นทรงเลยก็คือจะไม่แบบไปตามรูปตามอะไรเท่าไหร่นะ สวยมาก อันนี้มีความแบบอันยองฮาเซโยมาก มีความเกาหลีมาก ซึ่งทั้งสองใบเนี้ยหลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ วันนี้ซีนมา unbox ในช่วง covid ที่เราแบบสั่งของมานะคะ ก็จะเป็น อี พี แรกนะสำหรับในปีนี้ที่เรา unbox ในช่วง covid เนาะ มีทั้งส่วนใหญ่จะเป็นของใช้อะแล้วก็ของจำเป็นอยู่นะ ของใช้ของที่ตกแต่งในบ้านบอกแล้วช่วงนี้อินอะไรก็จะอินไปทางนั้นเลย ก็จะประมาณนี้เลย ใครที่กำลังมองหาเหมือนซีนหรือว่าอยากได้ของแบบว่าที่ save budget save งบในช่วง covid ลองไปดูกันได้ เพราะราคาทุกร้านทุกชิ้นที่ซีนคัดมาคือ ราคาหลักร้อยจับต้องได้หมดทุกอย่างเลย สั่งออนไลน์เนาะตอนนี้ covid ออกจากบ้านไม่ได้ก็ออนไลน์เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิป อี พี หน้าๆนะ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ